วันนี้จะพามาชมแมววิเชียรมาศแมวไทยแท้ที่นานาชาติต่างชื่นชอบเป็นเพราะอะไรมาฟังกันค่ะ 1. ช่างพูดแมววิเชียรมาศมีนิสัยที่ช่างพูดคุยจนได้ฉายาแมวช่างพูดด้วยนิสัยที่ชอบส่งเสียงตอบโต้กับเจ้าของ เพื่อบอกความต้องการของตัวเอง ถึงแม้ว่าเราจะฟังมันไม่รู้เรื่องก็ตาม 2. สีสันและดวงตาที่เป็นจุดเด่นด้วยดวงตาสีฟ้าและสีแต้มตามตัวอย่างกับวาดไว้แถมยังจะเปลี่ยนสีเข้มหรืออ่อนลงตามอุณหภูมิอีกด้วย ทำให้แค่ได้เห็นก็หลงรัก 3. รักเจ้าของเรียกได้ว่านอกจากส่งเสียงร้องแล้วยังตามติดเจ้าของยังชอบเล่นกิจกรรมต่างๆชอบอยู่ใกล้มนุษย์มากๆ 4. เข้ากับเด็กได้ดีไม่กลัวเด็กด้วยนิสัยชอบเข้าสังคมของมันทำให้มันเข้ากับเด็กได้ดี เมื่อต่างชาติได้มาเห็นแมววิเชียรมาศก็ต่างแสดงความคิดเห็นกันไว้แบบนี้ แมวไทยเยี่ยมที่สุดมันน่ารักและเป็นมิตรมาก ฉันเคยเลี้ยงมันจนมันจากไปตอน 19 ปีเมื่อคุณเป็นเจ้าของมันแล้วคุณจะไม่อยากได้สายพันธุ์อื่นอีกเลย ฉันมีวิเชียรมาศ3ตัวมันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด พวกมันสวยมากฉันชอบดวงตาของมัน ฉันรักแมวไทยฉันเคยเลี้ยงมันจนมันจากไปตอน 17 ปีและฉันคิดถึงมันเสมอ ฉันรักวิเชียรมาศของฉันภรรยาฉันเป็นคนซื้อมันมาพวกมันน่ารักมาก หลังจากได้เห็นต่างชาติหลงรักแมวไทยของเราก็อยากให้คนไทยหันมารักแมวไทยกันเยอะๆบ้าง วันนี้เป็นยังไงบ้างทุกคน แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับ ให้กันด้วยนะคะ